สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับเราช่อง พลายป๋องกับควาญเอกนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับพี่เอกสิทธิ์ เอกสิทธิ์อาการก็ ดีขึ้นแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าตรงขาไม่ไหลแล้วนะครับนี่ ตรงขาหลังแห้งเกรียมแล้วนะครับผม ก็มากินน้ำนะครับ กินน้ำ เป็นเช้า วันอาทิตย์นะครับผม ช่วงนี้ก็ไม่ได้อัปเดต คลิปเท่าไหร่เพราะไม่มีคอนเทนต์อะไรนะครับผม นี่พี่เอกสิทธิ์ ขมับก็ยังซึมๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าตรงขาแห้งแล้วนะครับ ตรงขาแห้งแล้ว เอ็งจับก้นลงพอ พี่เอกกินน้ำกับสายยางไม่เป็นนะครับ ต้องลองอย่างนี้นะครับ เป็นช้าง มาจากจังหวัดตาก ก็ ช้างโบราณนิดนึงนะครับผม ดีที่เก็บของเป็น เก็บของนี่มาฝึกเอาเองนะครับวันดีเก็บของอะไรพวกนี้มาฝึกที่ เชียงใหม่ครับ ตอนอยู่เชียงใหม่ อืม ก็อีกประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ ถึงจะสนิทดีนะครับ คร่าวๆกะๆนะครับผม ก็พร้อมรับงานนะครับ พร้อมรับงาน พี่ปองก็หวัดดีขออาหารแล้ว เมื่อเช้าก็ได้กล้วยไปแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณอ่ะกล้วยจาก แม่ทัศนีด้วยนะครับผม ห้าร้อยคะแนนนะครับผม ก็ได้ไปละ ได้ห้าร้อยคะแนนได้ห้าถุงนะครับผม ก็ให้พี่ปองเป็นหนึ่งถุง ถุงทองหนึ่งถุง เดี๋ยวก็ใช้พี่อีกสิบหนึ่งถุงครับ เชื่อเชื่อ โอ้ โม เชื่อ อยู่เจ๊เอามาทาง กินน้ำกินท่า ก็รอดูตอนเย็นนะว่าจะออกไหม ตอนบ่ายๆ ระหว่างมูลมูลนี่ก็ต้องรถไถอย่างเดียวนะผม ขี่นี่ต้องรอเสร็จจบภารกิจก็รถไถอย่างเดียวนะผม นี่แต่สังเกตว่าขมับยังยังนิดนึงนะครับนี่ตรงนี้ ก็ยังซึมๆอยู่นิดหน่อยนะครับผม ส่วนขาแห้ง แต่ยังไม่ขึ้นเกลือ ตรงน่องครับตรงน่องตรงขาหลังนี่จะ เห็นว่าแห้งเกรียมเลยครับ เห็นกล้วยนะเห็นกล้วย เราจะป้อนกล้วยนะครับ จับนี่จะบอก ก็ขอบคุณกล้วยจาก เอา ต้องโยนให้นะครับให้กับมือมัน เสี่ยงเกินไปนะผม อ่ะแฟนมาตัวหน้า แฟน นี่นี่เรียบบ้าตอนไหน เป็นเนี่ยอย่างเป็นเอง โนระยะนี้ เป็นเอง เอ๊ะ ได้ลองได้ลอง นี่ไปไหนบ้าตัว อี ลำดับเท่ เอาเท่เลยที่ ที่ตั้งเซ่ นี่ทอง ให้น้ำให้หญ้านะครับเช้านี้ สายๆนะผม จูออกมาแล้ว เอาจูออกมาโชว์แล้วนั่น <laughs> กินหญ้าดีนะพี่เอกสิทธิ์ ก็ปกติพี่เอกสิทธิ์ตกมันช่วงพฤศจิกาครับช่วงปลายปลายเดือนพฤศจิกา แต่ปีนี้ก็ได้มาผสมพันธุ์แล้วก็ ตกมันนะผม พี่ปองก็ว่าจะผสมพันธุ์เหมือนกันแต่ว่ามีงาน ช่วงวันที่เก้าวันที่สิบตุลานะเลยไม่กล้าให้ผสมนะ กลัวไหลมันพี่เอกสิทธิ์ เพราะมันจะเสีย เสียรายได้เราครับ คือการผสมพันธุ์นี่คือ ตอนแรกเราจะจ่ายก็ตัวเมียจะจ่ายให้ตัวผู้ก่อนนะครับ หนึ่งหมื่นคะแนนนะครับผมค่าผสมนะผม พอถ้าไม่ติดก็ต้องซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็ไม่กล้านะครับ ไอตอนผสมรอบแรกไม่เท่าไหร่นะครับรอบสองนะครับช่วง มีงานแห่เงี้ยครับ ถ้าเราไปผสมปุ๊บ จังหวะมีงานแห่ จะทำให้เราถ้ามาตกมันอย่างพี่เอกสิทธิ์นี้ก็จะทำให้เราเสียผลประโยชน์ในการแห่นะครับ เราก็เลือกที่จะ แห่งานเป็นอาชีพที่รักมากกว่านะครับ ผสมพันธุ์นี้จะจะมีความสุขช้างจะมีความสุข แต่เราไม่มีความสุขนะครับเรา เราจะไม่มีกินนะครับผม แต่ว่าถ้าติดเลยมันก็จะดีอย่างหนึ่งนะเพราะว่า ก็จะได้รับเงินตอน ตอนคลอดนะครับ หนึ่งแสนคะแนนนะครับผม รายละเอียดในการทับ แถวนี้ก็คิดราคานี้เกือบทั้งหมดนะครับ ตอนทับหมื่นหนึ่งนะครับถ้าคลอดอีก แสนหนึ่งนะครับผม ก็พี่เอกสิทธิ์ขอให้ติดเลยนะครับรอบนี้ จะได้ไม่ต้องมีรอบสองถ้ารอบสองก็ รอบสองนี้ทับฟรีครับทับ อยู่ใน ข้อตกลงของหมื่นหนึ่งนะครับผม ถ้าเกิดว่าทับรอบสองแล้วตกมันนี่ก็ ควานแสบก็นอนดูคนอื่นแห่งานนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลหนึ่งที่ผมไม่กล้าทับเพราะว่ามันต้องทับรอบสองถ้าไม่ติดนะครับผม พี่ป๋องก็ทับ มืออาชีพเหมือนกันนะ <laughs> ไปก่อนนะผม พอทุกวันนี้ก็ ไม่ค่อยได้ทับก็ ไม่รู้ยังไงนะผมจะขึ้นได้เลย <laughs> ทับถุงเงินตอนอยู่เชียงใหม่ก็ ก็อะไรนะ ไม่ติดนะครับผม ทับช้างตัวเองมันไม่ซีเรียสนะครับว่าจะติดไม่ติด แต่ถ้าทับคนอื่นก็นี่ มันต้องมีรอบสองนะครับส่วนพี่เอกสิทธิ์ก็จะมีผลงานเร็วๆนี้ ผลงานค่อนข้างแน่นอนนะครับ ทางอุทัยนะครับที่อยู่สมุยนะครับท้องกับพี่เอกสิทธิ์นะครับ ก่อนที่จะไปสมุย ก็ ควานแสบได้เอาทับไป ท้องแก่แล้วนะครับท้องผมมองจากสายตาค่อนข้าง แน่นอนครับว่าท้องนะครับผม เดี๋ยววันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้าตุลานี้เราจะไปเยี่ยม ไปเยี่ยมพวกน้องช้างที่อยู่ สมุยนะครับผม บวกวันปิดเทอมของลูกๆก็ได้ถือโอกาสไปเที่ยวด้วยนะครับ สิบเจ็ดถึงสิบเก้านะครับผม ก็ ถ้า ยังไงเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ไปเครื่องบินนะครับผมแต่ไปลงสุราษฎร์นะครับแล้วก็เช่ารถไป ถ้าไปลงสมุยแพงนะครับผมไปหลายคน ไปเด็กสามผู้ใหญ่ สี่นะครับผมเจ็ดคนนะครับผม โอเคคลิปนี้เราก็ มาให้ดูพี่เอกสิทธิ์ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ